ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เฉินเซี่ยงมองดูม่านพลังดาวเทียนกู่นกู่อยู่ครู่ครั้นจึงบอกให้น้องสาวเสี่ยวจิงทำการทะลวงผ่านเข้าไปด้านใน มหาข่ายพลังนี้จัดตั้งโดยเทวสวรรค์กาลเวลามันนับเป็นข่ายพลังที่ทรงพลังอย่างมากน้องสาวเสี่ยวจิงต้องตรวจสอบเป็นเวลานานแต่ท้ายที่สุดนางก็สามารถทำการทะลวงฝ่าได้อย่างราบรื่น ที่นี่ไม่เหมือนเดิมจริงๆหลังจากผ่านพ้นม่านพลังเข้ามาเฉินเซี่ยงก็ค้นพบว่าบรรยากาศของดาวเทียนกู่แตกต่างจากเดิมราวกับเป็นสถานที่อื่น ปราณพลังของที่นี่อัดแน่นไปด้วยอำนาจพลังรังสรรค์ที่เข้มข้นสิ่งนี้สมควรเกิดโลหิตโลกันคุณภาพสูง น้องสาวเสี่ยวจิงกล่าว เช่นนี้แล้วข้าก็ชักไม่แน่ใจว่าจะได้ค้นพบเบาะแสของเทวสวรรค์เว้าหรือไม่ เฉินเซี่ยงมองไปรอบๆก่อนจะหลับตาปลดปล่อยสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ตรวจสอบกลิ่นอายพลังของที่นี่อย่างละเอียด พี่ใหญ่ทำไมท่านไม่ดึงดูดให้คนพวกนั้นเผยตัวออกมาล่ะ น้องสาวเสี่ยวจิงกล่าวด้วยรอยยิ้มคิดว่าพวกเราสามารถทำได้ไม่ยากเย็นนัก เฉินเซี่ยงครุ่นคิดอยู่ครู่ก็พยักหน้าครั้นจึงควบคุมกระจกเทพหกวิถีทยานไปหยุดอยู่เหนือพื้นที่รกร้าง ให้ข้าจัดการเอง ว่าแล้วน้องสาวเสี่ยวจิงก็ได้ปะทุคลื่นพลังมิติจากแก่นดาราโบราณ คลื่นพลังมิติของน้องสาวเสี่ยวจิงแพร่กระจายไปรอบทิศทางอย่างรวดเร็ว นอกจากนี้มันยังมีอำนาจเจาะทะลวงทำให้กระจายตัวไปถึงห้วงมิติแกนกลางของดาวเคราะห์ได้ เป็นอย่างที่คาดการไว้พวกเขาเฝ้ารอเพียงชั่วครู่ก็มีกลุ่มคนปรากฏตัวรายล้อมกระจกเทพหกวิถี เจ้าเป็นใคร หญิงสาวผมสีขาวเงินเอ่ยถามน้ำเสียงเยือกเย็น เฉินเซี่ยงยังไม่ตอบคำถามเขามองสำรวจหญิงสาวนางนั้นและเหลือบมองไปยังคนอื่นๆทั้งหมดเป็นคนหนุ่มสาวอายุประมาณ20ปีเส้นผมของทุกคนเป็นสีขาวเงินเหลือบประกายเช่นเดียวกัน สำหรับหญิงสาวที่เอ่ยถามนางลอยตัวใกล้กับกระจกเทพหกวิถีมากกว่าใครท่าทางของนางดูกล้าหาญเด็ดเดี่ยวโดยสวมใส่เกราะอ่อนและถือดาบหน้ากว้างสมควรเป็นผู้นำกลุ่ม นามข้าคือเฉินเซี่ยงใช่แล้วข้าคือคนที่พวกท่านต้องการพบ เฉินเซี่ยงกล่าว ที่แท้เจ้าก็คือเฉินเซี่ยง ร่างวิญญาณพวกนั้นบอกว่าเจ้าไม่ได้ตอบรับการนัดพบและไม่รู้ว่าเจ้าอยู่ที่ใด หญิงสาวผมเงินแค่นเสียงเล็กน้อยไม่นึกเลยว่าเจ้าจะโผล่มาเองแบบนี้จริงๆพวกท่านต้องการพบข้าด้วยเรื่องอะไร เฉินเซี่ยงถามจริงสิแม่นางมีชื่อว่าอะไรหรือ ข้าซวนหยวนหลิงข้าได้รับคำสั่งให้พาตัวเจ้ากลับไป ซวนหยวนหลิงกล่าวอันที่จริงข้าไม่รู้หรอกว่าเบื้องบนจะดำเนินการอย่างไรกับเจ้าเพราะคำสั่งที่ข้าได้รับระบุให้ควบคุมตัวเจ้ากลับไปเท่านั้น ควบคุมตัวข้ากลับไป ฟังดูเหมือนกับข้าต้องเป็นเฉลยยังไงอย่างนั้น เฉินเซี่ยงขมวดคิ้วยามนี้เขาเข้าใจความรู้สึกของหลิงชูแล้วและยังเข้าใจว่าเหตุใดหลิงชูจึงไม่ต้องการให้เขาไปพบกับเทวสวรรค์เว้าแท้จริงมันเป็นเพราะเทวสวรรค์เว้าไม่ได้แสดงทีท่าว่าจะเป็นมิตรกับเฉินเซี่ยงแม้แต่น้อย จะว่าอย่างนั้นก็ไม่ผิด การปล่อยอัจฉริยะอย่างเจ้าไว้ก็รังแต่จะก่อความวุ่นวายมากขึ้นเรื่อยๆดังนั้นเจ้าจะต้องถูกควบคุมตัวเอาไว้เพื่อไม่ให้มีความวุ่นวายมากไปกว่านี้ ส่วนหยวนหลิงกล่าว ความวุ่นวายที่เกิดมาจากวิหารกาลเวลาไม่ใช่หรือ ที่สำคัญการมาของพวกเจ้าเทวสวรรค์ว้าวก็สร้างความปั่นป่วนเช่นกัน เฉินเซี่ยงกล่าวออกไปอย่างไม่ไว้หน้า ทุกสรรพสิ่งล้วนเป็นไปตามกาลเวลาพวกข้าคือจิตวิญญาณแห่งกาลเวลาที่อยู่เหนือเจ้าถึงแม้การกระทำของพวกข้าจะก่อให้เกิดปัญหาขึ้นมาบ้างแต่นั่นไม่ใช่เรื่องที่เจ้าจะเข้ามาก้าวก่าย ส่วนหยวนหลิงกล่าวพวกข้าสามารถจัดการปัญหาที่เกิดได้และการควบคุมตัวเจ้ามันก็เป็นหนึ่งในการจัดการปัญหาของพวกข้า และถ้าข้าไม่ยินยอมให้ควบคุมตัวเจ้าจะทำอย่างไรกับข้า เฉินเซี่ยงถามยามนี้เขาแน่ใจแล้วว่าเทวสวรรค์ว้าวกลุ่มนี้ไม่ได้มีความเป็นมิตรทั้งยังเป็นกลุ่มคนที่ไร้เหตุผล เจ้ากำลังท้าทายพวกข้างั้นหรือ ข้าจะบอกให้เอาบุญว่าพิภพสวรรค์ก่อกำเนิดจากกาลเวลาและพวกข้าอยู่เหนือกาลเวลา เมื่อได้เห็นการแสดงออกของเฉินเซี่ยงซวนหยวนหลิงก็ไม่สบอารมณ์อย่างมาก มากสิ่งมีชีวิตอย่างเจ้าก่อเกิดมาเพื่อสร้างปัญหาให้กับพิภพสวรรค์ภารกิจของพวกข้าก็คือการจัดการกับตัวปัญหาเพื่อให้พิภพสวรรค์สงบสุข ฟังดูเหมือนพวกเจ้าเก่งกาจอย่างมหันต์แต่แล้วไฉนพิภพสวรรค์ยังคงวุ่นวายเรื่อยมา คือข้าคิดว่ามันก็แค่ลมปากเท่านั้น เฉินเซี่ยงกล่าว สามหาว ส่วนหยวนหลิงแค่นเสียงจับตัวมันไว้ ทันใดนั้นเองชายหนุ่มคนหนึ่งแวบเข้ามาด้านหลังของเฉินเซี่ยงขณะที่มีชายหนุ่มอีก3คนปลดปล่อยอำนาจพลังแปลกประหลาดออกมามีผลให้เฉินเซี่ยงไม่สามารถขยับตัวได้ ชายหนุ่มที่ด้านหลังคว้าไหล่ซ้ายของเฉินเซี่ยงและเอ่ยขึ้นว่านี่คือบทเรียนสำหรับการท้าทายท่านพี่ กล่าวจบชายหนุ่มผู้นั้นจึงกระชากไหล่ของเฉินเซี่ยงอย่างแรง มันทำให้แขนข้างนั้นขาดออกทันทีทันใด แม้เฉินเซี่ยงจะรู้สึกเจ็บปวดอย่างมากแต่แน่นอนว่าเขาไม่ได้ร้องดิ้นทุรนทุรายและกำลังรู้สึกเดือดดาลอย่างที่สุด เจ้าชื่ออะไร เฉินเซี่ยงกล่าวถามด้วยน้ำเสียงเยือกเย็น ส่วนหยวนฟงข้ามาจากตระกูลส่วนหยวนหนึ่งในสามตระกูลหลักของเทวสวรรค์เว้า เจ้าต้องการแก้แค้นงั้นหรือ ฮ่าฮ่ามนุษย์ชั้นต่ำต้องการเล่นงานเทวสวรรค์เว้าช่างน่าขันยิ่งนัก ส่วนหยวนฟงหัวเราะเสียงดังมนุษย์ชั้นต่ำเจ้าควรยอมจำนนแก่ข้าเสียโดยดีก่อนที่ข้าจะฉีกแขนขาเจ้าออกทั้งหมด อาฟงเจ้าควรจะฉีกสิ่งที่อยู่ตรงหว่างขาของมันด้วยเชื่อว่ามันจะต้องมีความคิดสกปรกถึงข้าอยู่ ส่วนหยวนหลิงกล่าว ส่วนหยวนฟงยกยิ้มมุมปากมันอาฉิดพลังเทพและกระตุ้นเป็นพลังระเบิดทำลายแขนข้างที่ขาดของเฉินเซี่ยงทิ้ง ส่วนหยวนฟงแล้วเราจะได้เห็นดีกัน สิ้นเสียงพูดของเฉินเซี่ยงหลายคนก็แลเห็นมีดสีน้ำเงินปรากฏขึ้นในมือของเฉินเซี่ยงใช่แล้วมีดเล่มนั้นก็คือมีดมังกันครามเพชฌฆาต มีดมังกันครามเพชฌฆาตผสานพลังเทพไว้เต็มพิกัดเฉินเซี่ยงจับมีดในลักษณะกลับหัวปักลงที่เบ้าตาส่วนหยวนฟงอย่างฉับไว พลังวิญญาณจากมังกรสังหารสีชาติปะทุขึ้นรุนแรงปัดกวาดเหล่าชายหนุ่มและหญิงสาวสถานออกห่างและทันใดนั้นกระจกเทพหกวิถีได้หมุนวนด้วยความเร็วสูง ระวังส่วนหยวนหลิงเร่งตะโกนนางรับรู้ถึงความอันตรายจากฝ่ายตรงข้าม เมื่อเห็นอีกฝ่ายตั้งท่าป้องกันเฉินเซี่ยงก็หยุดการโจมตีและเข้าซ่อนตัวในห้วงมิติสวรรค์เร้นลับชั้นที่3 ส่วนหยวนหลิงขมวดคิ้วนางจดจ้องไปยังตำแหน่งที่เฉินเซี่ยงหายตัวไปครั้นจึงตะโกนเพื่อปลดปล่อยคลื่นเสียงสะท้อน คลื่นเสียงสะท้อนของนางสามารถก่อให้เกิดความผันผวนตรงตำแหน่งที่เฉินเซี่ยงเปิดห้วงมิติสวรรค์เร้นลับ ทุกคนสนับสนุนพลังให้ข้า ส่วนหยวนหลิงกล่าวไปยังสมาชิกในกลุ่มก่อนที่เหล่าหนุ่มสาวจะผสานพลังร่วมกับส่วนหยวนหลิงปลดปล่อยคลื่นพลังมิติเปิดช่องว่างตรงตำแหน่งที่เฉินเซี่ยงหายตัวไป เมื่อห้วงมิติถูกเปิดออกหนุ่มสาวเหล่านั้นก็มองเห็นพื้นที่เล็กๆแต่ไม่ได้พบเห็นเฉินเซี่ยง มันใช้ห้วงมิตินี้ถ่วงเวลาเพื่อหลบหนีไป ส่วนหยวนหลิงตะโกนอย่างโกรธจัดนางใช้พลังฝ่ามือระเบิดพื้นที่นั้นระบายโทสะ แม้พื้นที่ของห้วงมิติสวรรค์เร้นลับจะถูกระเบิดด้วยพลังฝ่ามืออันน่าสะพรึงทว่ามันไม่ได้ถล่มทลายลงซึ่งทำให้ส่วนหยวนหลิงและคนอื่นๆตระหนักได้ว่ามันไม่ใช่ห้วงมิติธรรมดา ทางด้านของเฉินเซี่ยงเขากำลังซ่อนตัวอยู่ในห้วงมิติสวรรค์เร้นลับชั้นที่3และตอนนี้เขาควบคุมให้มันเคลื่อนที่ไปอย่างช้าๆตราบใดที่เขาออกห่างจากตำแหน่งเดิมฝ่ายตรงข้ามย่อมไม่อาจแกะรอยติดตามเขาได้ พวกมันไม่ได้ต่างอะไรกับวิหารกาลเวลา เฉินเซี่ยงมองดูบาดแผลที่หัวไหล่ครั้นจึงดูดซาบพลังชีวิตจากดวงแก้วดวงชะตาเพื่อทำการสร้างแขนขึ้นมาใหม่ พี่ใหญ่พวกเราต้องขับไล่พวกมันไปจากที่นี่ให้ได้ น้องสาวเสี่ยวจิงพูดอย่างโกรธเคืองดาวเทียนกู่เป็นเช่นนี้ได้ก็เพราะท่าน ฉะนั้นมันไม่ควรตกอยู่ในครอบครองของคนพวกนั้น กลุ่มร่างวิญญาณดวงดาวได้พัฒนาให้ดาวเทียนกู่มีความแข็งแกร่งมากขึ้นเรื่อยๆแต่ถึงกระนั้นก็ต้องทราบด้วยว่าเฉินเซี่ยงเป็นผู้ที่มีส่วนสำคัญต่อการวางหลักฐานของดาวเทียนกู่และเมื่อเขาถูกทำร้ายในดาวเทียนกู่มันก็ทำให้น้องสาวเสี่ยวจิงโกรธเคืองเป็นอย่างยิ่ง เฉินเซี่ยงมองดูบาดแผลของตนก็กัดฟันกล่าวว่าสำหรับนางตัวดีส่วนหยวนหลิงนางจะต้องถูกเอาคืนอย่างสาสม ยิ่งคิดถึงเหตุการณ์ที่เกิดมากเท่าไหร่เขาก็ยิ่งเดือดดาลมากขึ้นเท่านั้นอย่างไรก็ตามยามนี้เขาจำเป็นต้องพักรักษาตัวอยู่ในห้วงมิติสวรรค์เร้นลับก่อนจะเริ่มวางแผนการแก้แค้น ผ่านไปไม่นานหลิงชูก็ได้รับรู้ถึงความขัดแย้งของเฉินเซี่ยงเขาพยายามติดต่อหาเฉินเซี่ยงในทันทีแต่ไม่สามารถติดต่อได้สำเร็จ ดังนั้นเขาจึงติดต่อไปที่ฮังเจียนเทียน หลังจากที่ฮังเจียนเทียนรู้เรื่องทั้งหมดจากหลิงชูเขาก็พยายามติดต่อหาเฉินเซี่ยงแต่ด้วยการที่เฉินเซี่ยงซ่อนตัวอยู่ในห้วงมิติสวรรค์เร้นลับชั้นที่3มันจึงทำให้ฮังเจียนเทียนไม่สามารถติดต่อได้ อาวุโสหวังก่อนหน้านี้พวกเราเกลี้ยกล่อมเขาแล้วแต่แล้วไฉนเขาถึงยังไปพบเทวสวรรค์กาลเวลาอีกหลิงชูค่อนข้างสับสนกับการตัดสินใจของเฉินเซี่ยง เจ้าอันธพาลน้อยนั่นเป็นคนที่เอาแน่เอานอนไม่ได้นักหรอก ฮังเจียนเทียนกล่าวปนหัวเราะจะเห็นได้ว่าเขาไม่ได้กังวลสักเท่าใดเจ้าไม่ต้องกังวลมากเกินไปแม้เขาจะได้รับบาดเจ็บแต่เชื่อว่าเขาไม่ใช่คนเดียวที่ต้องเจ็บตัวหลิงชูรู้ว่าซวนหยวนฟงถูกเฉินเซี่ยงแทงลูกตาซึ่งเรื่องนี้ทำให้เขารู้สึกว่ามันน่าเหลือเชื่อเนื่องจากเขามองว่าหลักฐานพลังของเฉินเซี่ยงนั้นอยู่ห่างจากเทวสวรรค์เว้าหลายขุม การหลบหนีเทวสวรรค์เว้าก็ว่ายากแล้วทว่าเฉินเซี่ยงไม่เพียงแค่หลบหนีการปิดล้อมของเทวสวรรค์เว้าได้จริงแต่เขายังทำร้ายหนึ่งในสมาชิกเทวสวรรค์เว้าอีกด้วย สิ่งนี้ทำให้หลิงชูรู้สึกชื่นชมในความสามารถของเขาอย่างมาก ข้าไม่รู้ว่าจะต้องรับมือกับสถานการณ์นี้อย่างไรผู้อาวุโสฮังบอกตามตรงข้ากำลังกังวลว่าคนพวกนั้นจะมุ่งเป้ามาที่ท่านและพรรคพวกหลิงชูกล่าว ไม่ต้องกังวลต่อให้คนพวกนั้นจะมุ่งเป้ามาที่พวกข้าแต่ใช่ว่าพวกข้าเป็นขนมกรุบซะเมื่อไหร่ ฮังเจียนเทียนกล่าวแน่ละว่าพวกข้าเตรียมการรับมือไว้แล้วหลิงชูได้ยินดังนั้นก็สบายใจได้เปลาะหนึ่งแม้นเขาจะไม่รู้ว่าฮังเจียนเทียนกับพรรคพวกได้เตรียมการรับมือเทวสวรรค์ว้าไว้อย่างไรแต่สามารถรับรู้ได้ว่าฮังเจียนเทียนมีความมั่นใจมาก ยามนี้หลิงชูคิดว่าจะพูดคุยกับอาวุโสกลุ่มร่างวิญญาณดวงดาว โดยหวังว่ากลุ่มร่างวิญญาณดวงดาวจะไม่เชื่อฟังเทวสวรรค์ว้ามากเกินไป การพบกันระหว่างเทวสวรรค์ว้าวกับเฉินเซี่ยงจบลงด้วยความขัดแย้งซึ่งหลิงชูไม่ต้องการให้กลุ่มร่างวิญญาณเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับความขัดแย้งนี้ ปัจจุบันกลุ่มร่างวิญญาณดวงดาวต้องการพัฒนาห้วงมิติแกนกลางให้ทรงพลังกระบวนการนี้จำเป็นต้องอาศัยพลังวิญญาณของสิ่งมีชีวิตในดาวเทียนกู่ในเงื่อนไขที่เพียงพอ ด้วยเหตุนี้กลุ่มร่างวิญญาณดวงดาวจึงไม่ยินยอมให้มีการเข่นฆ่าสิ่งมีชีวิตเผ่าพันธุ์ต่างๆในดาวเทียนกู่ซึ่งกลุ่มร่างวิญญาณดวงดาวได้กำหนดเป็นข้อห้ามโดยที่เทวสวรรค์เว้าจะต้องไม่ละเมิดข้อห้ามนี้อย่างเด็ดขาด เทวสวรรค์เว้ายอมอยู่ใต้กฎเกณฑ์ของกลุ่มร่างวิญญาณดวงดาวเป็นเพราะฝ่ายของเทวสวรรค์เวลาเลิงก็ต้องการให้แกนกลางดาวเทียนกู่มีความแข็งแกร่งมากขึ้นเช่นกัน เรื่องการอัญเชิญเทวสวรรค์เว้าโดยปีศาจยูเสเวียเป็นที่รับรู้ของสามมหาเทพแดนอัคคีแล้วและมันทำให้มหาเทพแดนอัคคีทั้งสามตัดสินใจกลับไปรับใช้ปีศาจยูเสวียดังเดิม ทางด้านของอาณาจักรปีศาจวิญญาณหนีกว่าวิหารทัพพิภพและนิกายโลหิตทั้งหมดได้ไปรวมตัวกันที่ทะเลทรายของตระกูลเฉินด้วยสภาพแวดล้อมที่ดูรกร้างของทะเลทรายแห่งนี้จึงทำให้มันเป็นภูมิภาคที่เงียบสงบปราศจากการรบกวนจากขุมกำลังอื่นใด อันที่จริงสามมหาเทพแดนอัคคีกำลังมีความสนใจทะเลทรายดังกล่าวเป็นเพราะคนพวกนั้นได้ค้นพบความพิเศษของเม็ดทรายแต่ด้วยการที่มีพลังวิญญาณที่แข็งแกร่งครอบคลุมภูมิภาคทะเลทรายจึงทำให้สามมหาเทพแดนอัคคีตระหนักได้ว่าการยึดครองทะเลทรายแห่งนี้จะไม่ใช่เรื่องง่าย กลับมาที่หลิงฉู่ ปัจจุบันเขาบังเอิญได้รู้ว่าสามมหาเทพแดนอัคคีมีความคิดจะยึดครองทะเลทรายซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่ากังวลสำหรับเขาเพราะไม่รู้ว่าตระกูลเฉินและพันธมิตรจะสามารถต้านทานได้หรือไม่ท้ายที่สุดแล้วสามมหาเทพแดนอัคคีก็แข็งแกร่งมากทั้งยังมีปีศาจอยู่เสวียและเทวสวรรค์เว้าอยู่เบื้องหลังหลิงชูกระตุ้นเตือนไปยังเฉินเทียนหูและพันธมิตรพร้อมบอกให้ทุกฝ่ายเร่งการเสริมสร้างความแข็งแกร่งโดยด่วน ตราบใดที่พวกเขาแข็งแกร่งขึ้นสามมหาเทพแดนอัคคีย่อมต้องยำเกรงเช่นกัน ทางด้านของเฉินเซี่ยงเขาต้องพักรักษาตัวเป็นเวลาร่วมเดือนกว่าที่จะฟื้นฟูอาการบาดเจ็บได้อย่างสมบูรณ์ หลังจากเสร็จสิ้นการฟื้นฟูเขาก็ได้ออกจากห้วงมิติสวรรค์เร้นลับเดินทางกลับไปยังดาราหกวิถีในทันที เสี่ยวจริงพวกเราควรจะสร้างข่ายพลังเคลื่อนย้ายจากดาราหกวิถีเชื่อมต่อกับทะเลทรายตระกูลเฉินได้ใช่ไหม เฉินเซี่ยงถาม แน่นอนว่าพวกเราสามารถทำได้ น้องสาวเสี่ยวจิงกล่าวนี่เป็นแผนที่ดีมากหากถึงยามคับขันพวกเราก็สามารถให้พวกเขาเข้าหลบภัยในดาราหกวิถีได้ทุกเมื่อ ความแข็งแกร่งของข้ายังไม่เพียงพอและข้าไม่มีอำนาจต่อรองใดๆเฉินเซี่ยงกล่าวเขามองไปยังมีดมังกันครามเพชฌฆาตในฝ่ามือสิ่งที่ข้าต้องทำไม่ได้มีแค่การแก้แค้นส่วนหยวนหลิงและส่วนหยวนฟงเท่านั้นแต่ข้ายังต้องทวงคืนดาวเทียนกู่เพราะดาวดวงนี้ควรเป็นสิ่งที่อยู่ในปกครองของพวกเรา ใช่แล้วพี่ใหญ่ต่อให้สุดท้ายแล้วพวกเราจะไม่สามารถทวงคืนดาวเทียนกู่ได้พวกเราก็จะทำลายมันทิ้งเพื่อไม่ให้อยู่ในครอบครองของคนอื่น น้องสาวเสี่ยวจิงกล่าวดังนั้นท่านจะต้องเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้มากพอ สำหรับตัวนางเอง นางมีความมั่นใจอย่างมาก เพราะภายในกระจกเทพหกวิถีนั้นเต็มไปด้วยแก่นดาราโบราณซึ่งหมายถึงพลังงานอันมหาศาล การจัดตั้งเขตแดนพลังการเวลาครอบคลุมพื้นที่ภายในหอคอยปีศาจเร้นลับช่วยให้ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ของเผ่าปีศาจเหยากัวสามารถออกผลได้อย่างรวดเร็วและนี่คือทรัพยากรบ่มเพาะชั้นยอดของเฉินเซี่ยง เฉินเซี่ยงไม่เพียงต้องต่อสู้กับเทวสวรรค์เว้าเท่านั้นแต่เขายังต้องต่อสู้กับปีศาจอยู่เสวียที่ทรงพลังอีกด้วย ดังนั้นเขาจึงต้องการให้กองกำลังของสุยเชิงเซียงได้เสริมสร้างความแข็งแกร่งเพื่อที่พวกนางจะได้ช่วยเขาต่อสู้กับปีศาจอยู่เสวีย ก่อนจะเข้าเก็บตัวบ่มเพาะเฉินเซี่ยงได้ติดต่อไปหาชัยเหลียนเฉินเทียนหูและคนอื่นๆแจ้งให้รับรู้ถึงสถานการณ์ของตัวเขา ทุกคนรู้เรื่องความขัดแย้งระหว่างเฉินเซี่ยงกับเทวสวรรค์เว้าแม้พวกเขาคาดเดาได้ว่าเฉินเซี่ยงจะไม่เป็นไรแต่ก็ไม่เคยได้รับข่าวจากเฉินเซี่ยงมาก่อน ดังนั้นเมื่อเฉินเซี่ยงติดต่อมาแจ้งข่าวหลายๆคนก็ค่อนข้างผ่อนคลายหลิงชูพูดคุยกับเฉินเซี่ยงโดยแจ้งข่าวที่สามมหาเทพแดนอัคคีกลับไปภักดีต่อปีศาจอยู่เสวียนั่นทำให้เฉินเซี่ยงรู้สึกว่าการทวงคืนดาวเทียนกู่มีความยุ่งยากกว่าที่คิดหลิงชูเจ้าบอกอาวุโสร่างวิญญาณดวงดาวว่าข้าต้องการได้รับเขตแดนปกครองในดาวเทียนกู่ถ้าคนพวกนั้นไม่ยินดีแบ่งเขตปกครองให้กับข้าเจ้าก็บอกไปว่าข้าจะพยายามยึดครองมันด้วยกำลังและหากถึงที่สุดแล้วข้าไม่สามารถได้รับเขตปกครองข้าก็จะทำลายดาวเทียนกู่เพื่อให้ใครอื่นได้ครอบครองมัน เฉินเซี่ยงกล่าว เมื่อหลิงชูได้ยินวาจาอันกร้าวแกร่งของเฉินเซี่ยงเขาก็ตระหนักได้ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่เข้าใจแล้วข้าจะนำเรื่องนี้ไปบอกพวกเขาท่านอาจารย์ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นหลิงชูผู้นี้ก็จะอยู่เคียงข้างท่านหลิงชูเข้าใจอารมณ์ของเฉินเซี่ยงเป็นอย่างดีซึ่งแต่เดิมเฉินเซี่ยงไม่เคยคิดจะครอบครองพื้นที่ในดาวเทียนกู่เลยด้วยซ้ำหากเทวสวรรค์กาลเวลาไม่ยั่วยุเขาเขาก็ไม่คิดทวงสิทธิการปกครองดาวเทียนกู่อย่างแน่นอนณห้วงมิติแกนกลางดาวเทียนกู่หลิงชูนำถ้อยคำของเฉินเซี่ยงมาถ่ายทอดให้ฝ่ายอาวุโสกลุ่มร่างวิญญาณดวงดาวรับฟังโดยมีกลุ่มสมาชิกเทวสวรรค์เว้าร่วมอยู่ด้วย เมื่อซวนหยวนฟงได้ยินสิ่งที่หลิงชูพูดออกมามันก็ตบโต๊ะและแค่นเสียงอย่างฉุนเฉียวว่ามันกล้ามากที่ประกาศเช่นนี้มาดูกันว่าข้าจะจัดการกับมันอย่างไร เขาสามารถทำให้ดาวเทียนกู่พัฒนามาเป็นเช่นนี้นั่นหมายความว่าเขาสามารถทำลายดาวเทียนกู่ได้จริงหลิงชูกล่าวอย่างไม่แยแสบอกตามตรงว่าข้าเป็นคนหนึ่งที่ต้องการให้เขาทำลายดาวดวงนี้ทิ้งซะเพราะตอนนี้ข้ารู้สึกว่ามันกำลังจะอยู่ในครอบครองของคนที่ไม่คู่ควร หุบปากซะไอ้เฒ่าใครใช้ให้เจ้าออกความเห็น ส่วนหยวนฟงตะคอกและจ้องเขม็งมาดร้ายหลิงชูสู้สายตากับมัน ขณะนั้นเขาพยายามระงับความโกรธไว้ในใจ โดยหวังว่าเฉินเซี่ยงจะมีความแข็งแกร่งมากขึ้นในเร็วๆนี้เพื่อจะได้ทำลายดาวเทียนกู่นี้ทิ้งเสีย ขณะนั้นผู้อาวุโสกลุ่มร่างวิญญาณดวงดาวพูดกับซวนหยวนฟงด้วยสีหน้าจริงจังว่าหลิงชูเป็นสมาชิกของพวกเราร่างวิญญาณดวงดาวหากเจ้าไม่ให้เกียรติเขาข้าก็จำเป็นต้องให้เจ้าออกไปจากดาวเทียนกู่
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ